ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะกับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาพบกันใน deck ของ Ultimate นะครับผมสี่เสนาบดีมารแห่งวายุโลกันนะก็ deck นี้มีคนขอมาเยอะนะครับผมสำหรับ deck สี่เสนาบดีมารเนาะไม่เข้าใจนะว่าความหมายที่แบบขอสี่เสนาบดีมารคืออยากได้รวมทั้ง4ตัวหรือว่าแบบแค่แบบตัวนี้นะครับผมก็มันมี4ตัวเนาะแต่ไอตอนที่ขอมาเนี่ยก็คือบัมซันออกไปแล้วแล้วก็จัดบัมซันออกไปแล้วไอตัวที่เหลือก็มีแค่แม็กนาใช่ไหมแต่แม็กนาคลิปก็ออกไปแล้วนะครับเหลือแค่ตัวนี้แหละที่ขอมาจากที่เข้าใจนะเพราะว่าถ้าแบบรวม4ตัวมันจริงๆไอตัวฟ้านั้นมันไม่เข้าพวกนะครับผม ก็เลยไม่ได้ใส่มาแต่ deck นี้ก็ยังพอมีถึง3ใบเลยนะไอสี่เสนาบดีนะเริ่มจากใบแรกนะครับผม สี่เสนาบดีมารแห่งวายุโลกันแวนเดลก็เอฟเฟกต์เวล34นะครับเมื่อตี soul drive ก็เปิด deck เราจนเจอ ultimate 3ใบนะครับแล้วก็ลงนะครับผมลง โดยไม่จ่าย cost นะครับผมบังคับลง3ตัวนั่นเลยนะแล้วก็การ์ดที่เหลือให้ทิ้งนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล4นะครับ attack step ของเราเมื่อ life คู่แข่งได้รับความเสียหายจากการตีของ ultimate เราเนี่ยส่ง life คู่แข่ง1เม็ดไปวอยนะครับ ก็ใบนี้ใส่มา3ใบเลยนะ ต่อไปเป็น เสนาบดีมารแห่งเพลิงโลกันนะครับผมบัมซันนะก็มี soul drive นะครับผมก็ทำลายสปิริตคู่แข่งทุกใบนะครับผมแล้วก็ turn ต่อไปคู่แข่งจะไม่สามารถลงสปิริตได้นะ แล้วก็เลเวล5นะครับผม attack step ของเราเมื่อ soul drive ของตัวนี้ทำงานเนี่ยทำให้ soul drive อีกอย่างของ ultimate ของเราทำงานได้นะครับผมเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เกมละครั้งเนาะ ใส่มา3เลยนะ ต่อไปครับผมซีเสนาบดีแห่งพระสุธาโลกันแมกนาไมเซอร์นะครับก็ triple trigger นะครับ ultimate level 34นะก็เมื่อ ultimate ตีเนาะตามจำนวนครั้งที่ฮิตนะครับผมส่ง core บนสปิริตหรือ ultimate คู่แข่ง2เม็ดลง trash นะครับผมถ้าฮิต3ก็ได้6เม็ดเนาะแล้วก็ double hit นะครับก็ยิง life คู่แข่ง1เม็ดลง trash แล้วก็ triple hit นะครับผม soul การ์ดบนมือคู่แข่ง ลง trash นะครับแบบสุ่ม2ใบ ใส่มา1ใบ ต่อไปเป็น จักรพรรดิเทพผู้ชั่วร้ายนะครับเดดพีอาร์ก็ตัวนี้เนี่ยเงื่อนไขลงนะครับ ultimate ของเราแต่2ตัวขึ้นไปเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับชี้สปิริตหรือ ultimate คู่แข่ง1ตัวนะครับแล้วก็ทำลายสปิริต ultimate คู่แข่งทั้งหมดที่ไม่ได้ถูกชี้โดยเอฟเฟกต์นี้นะก็เลือกไว้1ตัวให้มันรอดนะครับที่เหลือตายนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล3 4 5นะครับผมมันมีเอฟเฟกต์เดียวนะ ไม่สิไม่เอฟเฟกต์เดียวเอฟเฟกต์เลเวล3 4 5นะครับเมื่อตีหรือป้องกันส่ง soul core ที่ life คู่แข่ง1เม็ดลง trash เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล4 5นะครับ ultimate นี้ไม่รับเอฟเฟกต์คู่แข่งเนาะ ตัวนี้ใส่มา2ใบนะครับผม ต่อไปเป็นเอิร์นเปลือกเกาะเมทัลิเฟอร์นะครับก็ soul burst นะครับหลังจากมือคู่แข่งเพิ่มขึ้น ทำลายสปิริตคู่แข่งกี่ตัวก็ได้นะครับ BP รวมกันไม่เกิน 20,000 แล้วก็ตัวนี้ลงฟรีนะ จากนั้น trigger level 4 5นะครับเมื่อ ultimate นี้ตี ถ้าฮิตนะครับเลือกสปิริตหรือ ultimate คู่แข่ง2ตัวนะครับผมแล้วก็เสื่อมสภาพสปิริต ultimate นั้นแล้วก็จน refresh step ถัดไปของคู่แข่งเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นสภาพได้นะ ใส่มา3ใบ ต่อไปเป็น สุดยอดสวรรค์วายุโลกันคูวิเดนนะครับผมก็ มียูแฮนสีแดงสีเขียวนะครับผมเลเวล3 4เนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล4นะครับ Attack Step ของเราเนี่ยเมื่อ ultimate เผ่าเทพผู้ชั่วร้ายไม่สิ ultimate เผ่าเทพผู้ชั่วร้ายของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ gem เขียวเพิ่ม1เม็ดนะครับใน Attack Step เนาะ เอาไว้ตีแล้วนะ stack กันได้นะครับสำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้เนาะใส่มา3ต่อไปเป็น แมลงวัน ตั๊กแตนตัวอะไรสักอย่างนะนักสำรวจแห่งวายุโลกันนะครับคาเงโร่ซีเกอร์ก็ เอฟเฟกต์ก็3 4นะครับเมื่อลงเนาะถ้าใช้ soul core จ่ายนะครับผมสามารถเปิด deck เราได้3ใบนำ ultimate 1ใบที่เจอขึ้นมือนะครับการ์ดที่เหลือให้ทิ้งเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล4นะครับ gem ของ ultimate ของเราทั้งหมดเนี่ยจะถือว่าเป็น gem แดงหรือเขียวด้วยนะครับผม ใช่ไหม3ต่อไปเป็นบีเทิลกอนนะครับก็ main step เราเนี่ยเมื่อเราจะทำการอัญเชิญ ultimate สามารถใช้สปิริตนี้ใช้ ultimate นี้แทนเป็นเงื่อนไขในการอัญเชิญแบบสปิริตได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะนับเป็นสปิริตในเงื่อนไขอัญเชิญ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล4นะครับ main step ของเราเนี่ย ultimate นี้จะได้รับ gem แดงแล้วก็ gem เขียวเพิ่มอย่างละเม็ดนะครับใส่มา3ต่อไปก็เป็นบากอยนะครับผมก็เอฟเฟกต์เมื่อลงทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 5,000 1ตัวหรือจะได้คอไว1เม็ดวางบน ultimate นี้ใส่มา3แล้วก็ต่อไปเป็นเข้าอาคีโลกันเดเฟลนะครับก็ สปิริตนี้ใน trash เนี่ยจะไม่รับเอฟเฟกต์การ์ดนะครับก็คือถ้ามันลง trash ไปแล้วเอาขึ้นมือไม่ได้นะไม่สามารถเอาออกไม่สามารถยุ่งได้เลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เรื่อง1 ถึง 3นะครับเมื่อลงเมื่อ soul core ของเราอยู่นอกเกมเนี่ย soul drive หนึ่งอย่างของสี่เสนาบดี เพลิงโลกันบัมซันของเราเนี่ยจะทำงานนะครับก็ไอตัวบัมซันแหละ จะทำงานนะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2 3นะครับ attack step ของเราเนี่ยเมื่อสปิริตนี้หรือ ultimate ของเราตีนะครับทำลาย ultimate BP ได้แต่หมื่นขึ้นไปของคู่แข่งได้1ตัวนะครับ ใส่มา2ต่อไปเป็นโนอมตะจิวนิกนะครับก็ เมื่อลงนะครับเปิด deck เราได้4ใบ ultimate 1ใบที่เจอขึ้นมือการ์ดที่เหลือก็ไปเรียงไว้ใต้ deck นะแล้วก็มี spirit soul สีเขียวนะครับใส่มา3แล้วก็สปิริตใบสุดท้ายนะครับเซฟดอร์นะ accel กันเสีย life จากการตีของ spirit ultimate ข้อ4ขึ้นไป ต่อไปเป็น เบฟนะครับ ดาบเทพดาวพฤหัสจูปิเตอร์เซเบอร์นะครับก็เมื่อลงนะครับนำคอวอยวางบน ultimate ของเราทั้งหมดตัวละเม็ดนะครับแล้วก็ เบฟนะครับผมจะถือว่าเป็นคอร์ส2แล้วก็ ultimate ที่ไม่ได้รวมร่างของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้คอร์สบวก2นะครับแล้ว BP บวกอีก5,000แล้วก็ได้เอฟเฟกต์เมื่อรวมร่างนะครับผม ใช้เอฟเฟกต์เมื่อรวมร่างได้ใส่มา3นะเป็นการ์ดคอบูทนั่นแหละ ต่อไปเป็น อาณาเขตแห่งเทพผู้ชั่วร้ายนะครับผม Nexus เนาะ ก็เลเวล1 2นะครับสีและ gem ของ Nexus นี้ถือว่าเป็นสีเขียวด้วยแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับเมื่อเราจะทำการอัญเชิญ ultimate สามารถสวมสภาพ Nexus นี้เพื่ออัญเชิญโดยไม่สนเงื่อนไขได้นะครับผมใส่มา3แล้วต่อไปเป็น Neo Double Door นะครับ Effect Main จั่ว2ถ้ามี ultimate อยู่ก็ได้จั่วอีก1นะครับผมแล้วก็แฟตนะครับใน turn นี้ spirit ultimate 1ตัวบวก BP 1000 นะใส่3แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ Reactive Barrier เนาะก็ใบคอเทอร์ โอเคการ์ดใน deck มีเท่านี้นะเดี๋ยวเราไปดู combo และวิธีการเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ deck ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันเลยว่า deck นี้เล่นยังไงนะ deck นี้เป็น deck ของไอตัว เวนเดลใช่ไหม ไอสีเขียวนะเราเป็น deck สีเขียวนะครับ เราจะไม่เน้นตัวอื่นเนาะไม่เน้นบัมซันไม่เน้นแมกนาไมเซอร์นะแต่ก็ใส่ไว้เพื่อแบบเป็นทางเลือกสำรองนะครับ เพราะว่าใส่มันก็ได้นะเราจะใช้แบบท่าไหนก็ได้นะครับใน deck นี้เนาะก็จับตามที่แบบเขาเรียกว่าคนขอมากันนะครับผมไอแบบสีเสนาบดีเนาะเราก็รวมมาให้เลยแต่ที่ยังไงผมก็ไม่สามารถเอาไอตัวสีฟ้านั้นมาใส่ได้ต่อให้มันจะเป็น content ก็เถอะเอามาใส่มันก็กากนั่นแหละมันเปลืองพื้นที่อะต่อให้จะใส่มาใบหนึ่งก็ตามนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เก่งแถมยังไม่พอมัน ทำอะไรกับ deck ไม่ได้อีกเพราะว่า burst ใน deck เราก็มีแค่เมทัลลิเฟอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายแบบวิธีการเล่นคร่าวๆกันเลย combo หลักนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเลื่อนแป๊บนะ โอเคนะครับ combo หลักเราก็จะใช้เป็นไอตัวของเวนเดลนะครับผมก็คือไอตัวเวนเดลน่ะไอ โซไดนะครับจะเรียก ultimate มาได้3ตัวเนาะก็ยังไงถ้า deck เราไม่หมดก่อนเราก็ได้ลง3ตัวแน่ๆนะครับผมแล้วก็ ในการที่แบบ deck เรามี ultimate เยอะเนี่ยสิ่งที่จะทำได้ก็คือยิ่ง ultimate เยอะเนี่ยเราจะปั๊ม core โดยใช้ไอ้ดาบจูปิเตอร์นะครับผมซึ่งไอ้ดาบจูปิเตอร์เนี่ยมันจะได้ core บน ultimate ตัวละเม็ดใช่ไหมล่ะ deck เนี้ยมันก็ต้องการ core พอสมควรนะครับผมอ่ะ การแบบเรียก ultimate มาเยอะแล้วก็ใช้จูปิเตอร์เซเบอร์อย่างเงี้ยเราจะได้แบบเขาเรียกว่าได้ core เยอะในการแบบลงนะครับแล้วก็ในการปรับเวลด้วยนะแล้วก็เลเวล2นะครับเวลา ultimate ตีเข้า life เนี่ยจะยิง life คู่แข่ง1เม็ดไปบ่อยนะครับผม ก็คือจะทำ damage เพิ่มได้ก็คือ ultimate เราที่ตี1 gem เนี่ยก็จะยิงไป2 damage ยิงเพิ่มอีก1 damage เป็น2 damage นะครับทำให้แบบ ultimate เราทำ damage ได้เยอะเนาะแล้วก็มา stack กันได้นะถ้ามี3ตัวก็ทำ damage เพิ่มได้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะ combo ได้อีกกับไอ้คูวิเดนนะครับคูวิเดนก็จะเพิ่ม gem ให้ ultimate เทพผู้ชั่วร้ายเนาะเม็ดหนึ่งนะครับผมสีเขียว1เม็ดนะก็จะทำให้ deck ของเราเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าแบบ เพิ่ม gem ในการตีนะครับผมแบบบางทีเราไปเจอแบบ deck ที่เขาเรียกว่ามีไอ้ยายตัวนี้เซฟดอร์นะครับผมตัวข้อ4ขึ้นไปตีไม่เข้าใช่ไหมแต่ว่าเรายังมีไอ้ตัวบากอยกับบีเทนกอนนะครับผมแล้วก็ไอ้แคงโรซิเกอร์นะเป็นตัวข้อ3นะครับก็ทำให้มันเป็น2 gem ก็ตีเข้าหน้าได้ก็เจ็บ2 damage อยู่ดียังไม่พออย่างที่บอก combo ไปนะครับผมถ้ามีเวนเดลก็จะเจ็บเพิ่มนะอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ stack กันได้นะครับคูเดนก็ stack ได้เวนเดลก็ stack ได้ทำให้แบบเป็นเอาจริงๆ deck นี้ก็คือ deck ultimate ที่เน้นตีหน้านะครับผมแล้วก็สามารถเคลียร์บอร์ดได้ด้วยบัมซัน แมกนาไมเซอร์ ไอตัวเดฟพีออสนะครับผมแล้วก็มีไอ ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งนะไอเมทัลลิเฟอร์เนี่ยมันสามารถลงมาต้นเกมได้เลยเพราะว่ามันเป็น burst นะครับผมเป็น soul burst เนาะถ้ามือคู่แข่งเพิ่มก็จะได้ลงนะครับผม ถือว่า ไอตัวที่เหลือเคลียร์บอร์ดส่วนไอตัวนี้กับตัวนี้นะครับเพิ่มการทำ damage ได้เนาะแล้วก็ จะเพิ่มได้อีกก็คือถ้า Brave กับจูปิเตอร์เซเบอร์อยู่นะครับผมก็เพิ่มอีกหนึ่ง gem เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ combo คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละก็คือลงมาหาของนะครับลงมาไอตัวนี้ปูบอร์ดทำให้แบบลงได้ง่ายนะครับไอบิทเทิลกอนเนาะไอบาก้อยเอาไว้ call boost นะครับไม่ต้องเอาระเบิดหรอกไม่คุ้มนะครับยกเว้นไอตัวที่มันจะมีปัญหาจริงๆนะถึงระเบิดได้นะแล้วก็มีไอคานิโรซิเกอร์ครับเปิดหาแล้วก็ตัวมันเนี่ยจะทำให้ gem ultimate กลายเป็น gem สีแดงเขียวครับเพราะว่า deck เนี้ยรถแดงเขียวค่อนข้างจะเยอะเนาะแล้วก็มี ไอ จิวนิกนะครับผมเอามาเปิดหา ultimate นะครับ ประมาณนี้นะครับ combo คร่าวๆนะก็ ยังมี อาจจะมีปัญหาก็ได้แบบอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงใส่บอมซันกับไอตัวเวนเดลแล้วก็ไม่ใส่ไอตัวข้อ4ที่ทำให้แบบว่าเอฟเฟกตีเอฟเฟกเมื่อลงกลายเป็นเอฟเฟกเมื่อตีมานะครับจะได้ใช้เอฟเฟกของไอตัวเดเฟลได้นะครับเพราะว่าไอสองตัวเนี้ยมันขัดกันอยู่เนาะก็คือถ้าเราใช้ ไอ Soul Drive ของบอมซันเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ของเวนเดลใช่ไหมถ้าใช้ของเวนเดลก็ไม่ได้ใช้ของบอมซันใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกนะครับ deck นี้มันเป็น deck ของเวนเดลนะครับ แล้วก็ไอ้บอมซันเนี่ยใส่มาเป็นทางเลือกเฉยๆเอามาเคลียร์บอร์ดเฉยๆนะครับก็ การจะเล่น2ตัวนี้ก็วิธีง่ายๆไม่ง่ายหรอกมันยากเลยแหละก็คือมี2ตัวเนี้ยยืนในสนามก็มีเวนเดลเลเวล1อ่ะไม่ใช่เลเวล1เลเวลแรกใส่คอมเมนต์ก็เลเวล3ก็ใช้ได้แต่ว่าส่วนไอตัวที่แบบตัวบอมซันเนี่ยมันต้องเลเวล5นะครับเพราะว่าต้องใช้ Soul Drive แล้วก็ใช้ผลพิเศษของเขาทำให้ Soul Drive อีกหนึ่งตัวทำงานนะครับก็คือ Soul Drive ของเวนเดลทำงานนะถ้าจะใช้2ตัวนี้ร่วมกันมัน ก็ได้นะครับแต่มันค่อนข้างจะทำยากไปหน่อยนะแต่ประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ที่ว่า2ตัวเนี้ยมันต้องกดพร้อมกันนะประเด็นคือว่าตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับผม ส่วนมากแบบจะใช้บอมซันก็ได้เพราะตัวเนี้ยเอามาแบบต่อให้ไม่ได้ลง ultimate เพิ่มแต่ว่าถ้าเราแบบมีเลเวล4อย่างเงี้ยมันก็ตีเพิ่ม damage ได้ตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่ไอตัวบอมซันเนี่ยถ้าไม่ได้กด Soul Drive นะครับตัวนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกนะเอาจริงๆคือไม่มีเอฟเฟกเลยสำหรับบอมซันนะครับก็คือถ้ามันไม่ได้ Soul Drive นะก็คือเป็นตัวที่ไม่มีเทคโล่งๆอยู่ใน deck เราแค่นั้นแหละแต่ว่าเรายังใส่ไอเดเฟลไหมใช่เราใส่เข้าอาคีมาครับต่อให้แบบเราจะกด Soul Drive ของเวนเดลไปก่อนถ้าเรามีบอมซันถ้าเราจะใช้เราก็ลงบอมซันแล้วก็ลงเดเฟลมาทีหลังนะครับแล้วเราก็จะไม่เน้นการใช้ loop combo นี้เพราะว่าถ้าใช้ loop combo แบบตีแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์บอมซันเกิดตลอดเนี่ยมันจะถือว่ามันเป็น deck ของบอมซันนะครับผมไม่ใช่ deck ของเวนเดลนะโอเคนะ ก็ combo คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย